ท่านครับ สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับ สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับเจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
อ่าสวัสดีค่ะ
หลังจากบ่เห็นหน้าเจ๊เอี้ยงหลายมื้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีที่แอดเอง มื้อนี้ ตามรูปแบบแนวทาง
จับคู่บนค่ะ
จับคู่บนครับพี่น้อง เอฟ ซี
จับคู่บนคือแอดปอย อ่าปล่อยเลขวิ่งไว้แล้วเนาะตั้งแต่ตองวดเนาะ
แม่นครับ
แอดปล่อยไว้แล้วที่ หนึ่งกับแปด
หนึ่งกับแปด
หนึ่งกับแปด มันจะมีสองตัววันนี้นะเป็นหนึ่งกับแปด
อ่า
แต่ว่าเขาเน้นไปที่แปดตัวเดียวค่ะ
เน้นไปที่แปดตัวเดียวพี่น้อง
อ่า ถ้าแปดดังมันก็จะหลุดมาเป็นที่หนึ่ง เหมือนงวดที่มันออกอ่าดังศูนย์เขาได้หนึ่งกับศูนย์
อ่า
อ่ามันดังศูนย์ อ่าถ้าศูนย์มามันก็ต้องเป็นหนึ่งมันก็ออกหาหนึ่งค่ะท่านผู้ชม งวดนี้มาที่หนึ่งกับแปด
อืม
ถ้าแปดดังเกินไปหนึ่งอาจจะสอดมาอันนี้แอดกาลูกาลูบ่ได้คือกันค่ะว่ามันจะไปแบบใดเนาะค่ะเนาะ
อืมบ่เนี่ยมานอนเนาะ มันสอดมันสอดมา
เพราะว่ามันเป็นของที่บ่มีหากเนาะ อ่า
เบิ่งแนวทาง
สำหรับ แอดปอยวิ่งบนไปค่ะตองวดค่ะท่านผู้ชม
วิ่งบน เดี๋ยวจะพี่น้องเด้อ มันบอกเห็นพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวิ่งบนไปตั้งแต่ตองหวัดมา
อ่าตองวดเลยค่ะ มาที่หนึ่งกับแปด
หนึ่งกับแปด
เน้นไปที่แปดค่ะ
เน้นไปที่แปด
ถ้าตามหลักเกณฑ์แล้วจะต้องเน้นไปที่แปด นอกจากว่าดังเกินไปแล้วจังค่อยสิมาเป็นหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
หลักวิจารณ์เนี่ยจะยัง
อ่า
หลักวิจไหนครับหลักวิจไหนมั่ง
วันนี้เขาก็จะมาจับคู่เนาะ เอาหลักมันมาจับคู่บัดนะคะ
จับ หลักมันมาจับคู่พี่น้อง
เอ่อ หลักอ่าไปที่แปดนี่ ไปได้หลังหลักหน่วยไปได้ถึงหลักบนค่ะท่านผู้ชมโอหลักหน่วยหลักสิบค่ะ ไปได้หลักหน่วยหลักสิบค่ะบ่มีพิกัดว่าจะต้องอยู่มองใดมองใดมองหนึ่งค่ะแต่ว่าส่วนมากแล้วมาหลักหน่วยค่ะ
มันมาแล้วมาแล้วหน่วย
ส่วนมากแล้วมาหลักหน่วยแต่ว่าไปหลักสิบได้บอไปได้ค่ะ อ่าเพราะว่าบ่ได้อ่าพิกัดว่าตรงไหนแต่ว่าคือจังสมมุติว่ามันเป็นแปดสองมันจะต้องเป็นสองแปดแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม
บริว่างรักไว้
อ่าแมนมันบ่มีพิกัดว่าจะต้องอยู่อ่าหลักหน่วยหลักสิบ
อืม
แต่ว่าส่วนมากแล้วมาหลักหน่วยค่ะ
อืม อืม
เอาเข้าไปเน้นเอาหลักหน่วยค่ะท่านผู้ชม
หมด หมด หมดรหัสกับมาทั้งหน่วยทั้งบุญเนาะ
บางหันกับมาหลักหน่วยค่ะคือเจ็ดเก้า
อืม
เอางวดก่อนพุ่นกับมาซีซีกับอยู่ที่หลักหน่วยซีคือเก่าค่ะ
ใจเย็นๆพี่น้อง เอฟ ซี รอแป๊บหนึ่งอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้าครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบจับคู่บน ส่วนหลักร้อย รออีกวันหนึ่งสองวันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะส่วนหลักท่านใดหาหลักร้อย รออีกแป๊บนึงครับพี่น้องถ่ายเจ๊เอียงตัดดับแป๊บนึง ส่วนมือนี้เอาจับคู่บนไปสักก่อน
คู่บน
<coughs> งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ
แปด แอดฟันไปที่หนึ่งกับแปดแต่ว่าเขาไปฟันเน้นไว้ที่แปดตัวเดียวค่ะ แต่ถ้าแปดดังหนึ่งอาจจะมาก็ได้ค่ะ จับ นี่ สอง สาม
ถ้าแปดดังหนึ่งอาจจะมากครับพี่น้อง เอฟ ซีแล้วว่า
เก้า หนึ่งสองสามสี่ อ่าเพราะว่างวดนั้นมันดังศูนย์มันมาที่ศูนย์กับหนึ่งอ่าศูนย์มามามันกับหนึ่งมาค่ะท่านผู้ชม
มันแน่บ่นอน นังเทื่อมันหนีเนาะ
อืม สอง
นังเทื่อมันหนีดังเลยพี่น้อง
แปดสาม
ดังคักหลายพี่น้อง เอฟ ซี หามึงฟิวบ่ได้จะยังแล้ววะ รูปแบบจับคู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตรงจิตเส้นตรงใจแฟนช่องบ่
เดี๋ยวนะคะเด้อ
ที่ตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องบ่เข้ามาลุ้นกัน เพราะว่า ตัดดับตัดยังเรียบร้อยแล้ว
อันนั้นมันจีจำกัดได้นิดนึง
มันจ่อ
อ่ากัน
มีแปดกับหนึ่ง
สองเก้า
ส่วนบนล้วนๆพี่น้องบนแขนแขน
สามเก้า
ไม่เกี่ยวล่าง
เก้า กลับได้นะคะไปได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบ อ่ะ
ไปเบิ่งตัวเลขแล้วท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับเดี๋ยวจะอย่างเสียอธิบายพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องฟัง
จับคู่บนค่ะ อันนี้บนบนอย่างเดียวค่ะ
ไม่เกี่ยวล่าง
บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง แต่ว่ามันก็ลักไปล่างก็มีค่ะท่านผู้ชมท่านใดบ่มั่นใจก็กลับไว้ค่ะท่านผู้ชม
เอาไงว่า
กันไว้
เอาไงบุญใช่ไม่นั่นก็เรียนบนหลายบนล่าง
แมน
อืม
อ่าถ้าบ่มั่นใจก็เล่นบนหลายกว่าล่างค่ะท่านผู้ชมจับคู่บนค่ะ
อ่า
อ่าวิ่งเข้ามาที่หนึ่งกับแปด
อ่า
มาที่หนึ่งกับแปดแอดเน้นไปที่แปดค่ะท่านผู้ชมเน้นไปที่แปด
อ่า
ถ้าแปดดังหนึ่งจะมาค่ะ เอ่อ ตัวตัวจับแอดมีสองสามเจ็ดเก้าค่ะ
สองสาม
สองสามเจ็ดเก้า
อืม
จับไปที่แปดสองแปดสามแปดเจ็ดแปดเก้ากันที่สองเก้าแล้วก็สามเก้าค่ะ
ระวังอย่างเดียวพี่น้อง เอฟ ซี
อ่าตัวกันมันก็มีสิทธิ์มาได้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอ่อ
หก
มันอยู่แปดสองมันอาจจะเป็นสองแปด
เออ
อ่าแปดสามอาจจะเป็นสามแปดค่ะเพราะว่ามันไปได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบค่ะ
อ่า
แต่ว่าส่วนมากแล้วมาหลักหน่วยค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าแอดตะกิดตะกิดคิดว่ามันจะมาหลักสิบ
วันนี้ มันจะมีสองสองเก้ากับแปดเก้าเจ๊อย่างว่าจะไหนกลับหัวได้บ่กลับเป็นหกบ่
แมน
มีเปอร์เซ็นต์บ่
เขาเน้นไปเขาไก่ไปเน้นไปที่นี่แหละ
เน้นเน้น
อ่าระวังหกนะคะ แต่ว่า อ่าแอดบอกแล้วว่า
เนี่ย
หกดับบนค่ะ
หกดับเบิล
แมน
จะว่ากลับหัวไว้น้ำในระวังมันจะหน่อยเนาะ
อ่าหกดับบนค่ะ
หกดับบน
มันก็ได้ไปได้ที่เก้าค่ะท่านผู้ชม
พี่น้องเอฟ ซี ว่าสิกลับหัวไว้พี่น้องไปพิจารณาเอาเนาะ
อันนี้ อ่าพิจารณาเอาแต่ว่าตามสูตรของแอดแล้วหกดับบนค่ะ
อ๋อเอาไปว่าตัวเลขครับย้ำเหมือนตัวเลขอีกเช่นนึงครับพี่น้องเน้นอยู่ที่แปดเก้า
ค่ะ
ขีดหัวหัวไว้มันพระอาทิตย์พี่น้อง
อะไรเนาะ อ่า เน้นไปที่สองตัวนี้ค่ะ
แปดเจ็ดและแปดเก้า
อ่ามันมีแปดสองแปดสามแปดเจ็ดแปดเก้า
อ่า
อ่ากันที่สองเก้าแล้วก็สามเก้า
บนเนื้อเน้นเน้น
อันนี้บนค่ะเน้นบนมากกว่าล่างค่ะท่านผู้ชมเน้นบนมากกว่าล่าง อ่าตอนนี้ดังดังค่ะท่านผู้ชม
หายบ่ได้ละพี่น้อง
อ่าหาไม่ได้แล้วค่ะแต่ว่าไก่อาที่แอดเฮ็ดไปอยู่หลักสิบนี่คือแปดสองแปดสามเนี่ยแปดมาอยู่หลักหน่วยได้นะค่ะเด้อเพราะว่ามันหมุนได้ค่ะหมุนได้แต่ว่าเน้นไปที่แปดเจ็ดแล้วก็แปดเก้า
อ่า อืม อืม
กันที่สองเก้า
อืม
สามเก้า
อ่า
อ่า เก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชม
ก่อนก็พกตัวเดียวกัน
อ่าแต่ว่ากระตามสูตรของแอดหกดับบนค่ะ
อืมถ้าผู้ใดมักหกก็ลองพิจารณาเบิ่ง
แมน
แต่ว่าสูตรมันไปแล้วนั้น
แมนค่ะ
ไปตามสูตรครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ก็พี่น้องไปพิจารณาเอาเจ๊อยากฝากไว้เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
แนวทางกับมีเขามีหลุดเป็นธรรมดาพี่น้อง
แมน
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับพี่น้อง ทั้งช่องก็เสนอไปเพียงแค่สื่อกลาง
อ่า เดี๋ยวมื้ออื่น มื้ออื่นนะคะมื้ออื่นแอดจะลงเอ่อหลักร้อยให้ค่ะหลักร้อยมันจะมีเอ่อมีอยู่สามอาจารย์ค่ะ
อ่า
มีน้องเซนมีเอ่อมีเจเอี้ยง แล้วก็ มีคนดวงเฮง
อ่า
สามเนี่ยมันจะตรงกันตัวใดค่ะ ตรงกันตัวใดคือออกตัวนั้นคืองวดก่อนมันตรงกันค่ะ ตรงกันที่เก้าบ่
แม่น
ตรงกันที่เก้า มาเก้าค่ะ
สามเมืองสามสหายเพื่อตัวโมได้
แมนสามท่านนี่แหละค่ะ มีคนดวงเฮง อ่าน้องเส้นหมี่แล้วก็เจ๊เอี้ยงค่ะ
อืม
หลักร้อยสามคนนี้ค่ะพรุ่งนี้ค่ะท่านผู้ชม
อ๋อกด ฝากเอาแคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจออีกจักบาทนะเอาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องรูปแบบแนวทางบนเนื้อเน้นๆแข็งแข็งของเจเอียงครับไม่เกี่ยวล่าง
ค่ะ
แต่ว่าท่านใดถ้าว่าระวังล่างกัดติดไปจักเล็กจักน้อย
ค่ะ
เพื่อเป็น หวานเป็นยาสำหรับครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
อ่า ท่านใดที่มีตัวดับ อ่า ที่มีดับอยู่ในน้ำแอดนี่ อยากดับตัดเองเลยนะคะเด้อ
อ่า
ตัดเองเลยค่ะ ส่วนว่าผู้ใดมีดับตัวใดตัดเองเลยค่ะ
ถ้าผู้ใดมีถ้าผู้ใดเป็นสายดับ
แมน
เอาไปตัดเอาพี่น้อง
แมนตัดเอาก็จะเหลือน้อยตัวลงนิดนึงค่ะ
เอฟซีทุกท่าน อ๋อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสมควรแก่เวลาครับพี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี ทุกท่าน ผมก็จะอย่างศิลาไปก่อนนะครับพี่น้องสมควรแก่เวลาไอ้โชคดีไม่ใช่ ร่ำร่ำรวยๆกันทุกท่านทุกรูป
ค่ะ
ทุกท่าน
ค่ะ
<laughs> ทุกหูทุกคนพี่น้อง โชคดีไม่ใช่
ค่ะโชคโชคมันหมานทุกกู้ทุกคนเลยค่ะ
อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้องบ่มีอย่างหลายนอกเสียจาก น้ำใจ กดไลค์กดแชร์เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็จะอย่างลาไปก่อนสวัสดีครับ